สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ Wall Street Journal สื่อใหญ่ของสหรัฐได้อ้างแหล่งข่าว 3 คนที่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการสนทนาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกับทางด้านผู้นำยุโรปซึ่งเกิดขึ้น1วันหลังที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นต่อสายพูดคุยกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ครับการประเมินของโดนัลด์ทรัมป์เป็นไปตามที่ผู้นำยุโรปเชื่อมาอย่างยาวนานว่าผู้นำรัสเซียนั้นไม่ต้องการทำข้อตกลงสันติภาพในเวลานี้แต่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่าผู้นำสหรัฐมีความเห็นสอดคล้องกันและขัดกับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นพูดต่อสาธารณชนบ่อยๆว่าเขาเชื่อมั่นว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต้องการสันติภาพอย่างแท้จริงเวลานี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นตระหนักนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่คิดหยุดสู้รบแต่โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ไม่ตอบรับข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนและผู้นำยุโรปที่ต้องการให้สหรัฐเข้าร่วมกดดันรัสเซียด้วยมาตรการการคว่ำบาตรตามการรายงานนั้นระบุว่าก่อนคุยสายกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนั้นโดนัลด์ทรัมป์ประชุมทางไกลและแจ้งผู้นำยุโรปไปว่าเป็นไปได้ที่สหรัฐอาจจะร่วม sanction หรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียในภาคพลังงานและก็ธนาคารหากไม่ยอมหยุดยิงแต่หลังจากพูดคุยกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแล้วโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็เปลี่ยนใจอีกครั้งและบอกกับผู้สื่อข่าวในวันต่อมาว่านี่ไม่ใช่สงครามของสหรัฐเราจะไม่พาตัวเองไปพัวพันกับเรื่องที่เราไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย Wall Street Journal อ้างคำพูดของแหล่งข่าวยุโรปว่าแม้ความพยายามดึงโดนัลด์ทรัมป์มาร่วมคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมไม่สำเร็จแต่ยุโรปมองไปในทางบวกว่าอย่างน้อยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วสำหรับทุกฝ่ายรวมถึงโดนัลด์ทรัมป์ว่าผู้นำรัสเซียนั้นไม่มีเจตนายุติสงครามในขณะนี้และสำหรับประเทศยุโรปเองก็ช่วยกันตอกย้ำการสนับสนุนยูเครนต้องขึ้นอยู่กับยุโรปเป็นหลักในเวลานี้ด้วยทั้งนี้ระหว่างพูดคุยกับผู้นำฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีและอังกฤษนั้นโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าเขามีแผนจะส่งมาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐและคีธเคล็อกทูตพิเศษด้านยูเครนรัสเซียไปร่วมเจรจาที่นครวาติกันในเดือนหน้าผู้นำยุโรปยืนยันว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่วาติกันไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามควรได้ผลลัพธ์เป็นการหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขแต่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเขาไม่ชอบคำว่าไม่มีเงื่อนไขและอ้างว่าไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนแต่จริงๆแล้วโดนัลด์ทรัมป์นั้นเคยใช้คำนี้ตอนโพสต์ Truth Social เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ในการเรียกร้องให้สองฝ่ายหยุดยิง 30 วันอย่างไม่มีเงื่อนไข อย่างไรก็ตามดมิตรี เปคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียแถลงเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ว่ารัสเซียนั้นยังไม่มีแผนเจรจากับยูเครนต่อหลังคุยโดยตรงครั้งแรกที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะนี้รัสเซียกำลังมุ่งทำงานเพื่อการแลกเปลี่ยนเชลยศึก 1,000 คนซึ่งเป็นผลลัพธ์จับต้องได้อย่างเดียวจากการเจรจาที่ตุรกีรัสเซียส่งมอบรายชื่อเชลยศึก 1,000 คนที่ต้องการแลกเปลี่ยนกับยูเครนแล้วและกำลังรอรายชื่อจากฝ่ายยูเครนนี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateด้วยครับ